อ่ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะเราก็จะมาปลดล็อก หรือว่าจะมาแก้ Driver เนาะใครที่ใช้โปรแกรม เอ็ม อาร์ ที ที่ปลดล็อกมือถือแล้วมันปลดบ่ได้มัน Error หรือว่ามันบอกว่าอันเวลานี่หมดหมดอิหยังก็หมดเวลาซะก่อนเนาะในการเชื่อมต่อหรือว่ามันขึ้น port Error เนาะอันนี้ใครที่ใช้ เอ็ม อาร์ ที หรือว่าบ่ว่าจะเป็นตัวแขกตัวแท้ตัวอ่าที่ซื้อจากเฮาก็ได้คือกันเนาะเอามาเบิ่งนี่จะมาปลด OPPO VIVO วาย สิบห้า เนาะ วาย สิบห้า นี่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านี่มันจะบ่มี วาย สิบห้า จะมาเลือกเป็น วาย แปดหนึ่ง เนาะเด้คลิกขึ้นมาแล้วก็มาเลือกอ่า format เนาะวิธีการก็คือปิดมือถือเจ้าก่อนปิดมือถือเจ้าแล้วจะก็คลิก start ที่โปรแกรมเลือก format แล้วคลิก start โปรแกรมอันนี้จะลองให้เบิ่งเนาะอ่าคลิก start แป๊บนึงคลิก start โปรแกรมแล้วก็ปิดมือถือเจ้าก่อนแล้วก็เอามือถือเจ้ามาเชื่อมเข้าไปแบบปกติเนาะแล้วก็รอคำสั่งเด้ของข่อยมันขึ้นมาแบบนี้เห็นบ่มันบอกว่า error driver นี่มีปัญหามันขึ้นมาไม่ท่วงไม่ถามตัวนี้แสดงว่า driver จะมีปัญหามันจะบ่เชื่อมหรือว่าไผจะเกิดจากกรณีอื่นนะฮะจะมาเช็คให้เบิ่งมันสามารถอัปเดตได้บ่อันนี้มันน่าจะอัปได้เนาะเด้จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะวิธีแก้ของมันก็จะก็ลองอัปเดตเบิ่งอัปเดต Windows ก็ได้หรือว่าอัปเดตอันอัน Driver ก็ได้ถ้าว่ามันอัปได้เนาะถ้าว่าไผที่อัปบ่ได้อหลีเนาะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้วิธีการติดตั้ง Driver ลงไปแต่อันนี้จะมาเฮ็ดให้เบิ่งก่อนว่ารุ่นตัวนี้มันสามารถแก้วิธีวิธีอื่นได้บ่อันนี้เป็นลูกค้าเนาะซื้อโปรแกรมมาไปแล้วแต่ปลดล็อกบ่ผ่านมันเตือน Error เตือน Driver แบบนี้นี่เด้ในในโปรแกรมมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนี่เนาะ Search Mobile Port Time Out นะมันบอกการค้นหาพอร์ตนี่หมดนะบัดนี้เราก็จะมาติดแก้แบบติดตั้ง Driver เอาเนาะเราจะเอา Driver จากคอมของเราไปลงให้ลูกค้าส่วน Driver นี่เราจะเอาแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปให้เนาะสามารถไปดาวน์โหลดเอาทั้งหมดนี้เลยแล้วก็จะไปเลือกเอาว่าจะมีปัญหากับรุ่นใดจะก็ติดตั้งรุ่นนั้นลงไปหรือว่าติดตั้งหมดเลยก็บ่ว่ากันเนาะอันนี้เราจะเลือกเฉพาะอันตัวตัวเกี่ยวกับอัน VIVO ตัวนี้ไป VIVO OPPO พอนะจะปลดออก VIVO OPPO ถ้าว่าใครมีปัญหาเรื่องตัวใดก็เอามาอันนี้ขอ copy จากเครื่องของเรามาก่อนรอแป๊บนึงหลังจาก copy แล้วจะก็มาแตกไฟล์เนาะแตกไฟล์ตัวที่จำเป็นที่จะจะติดตั้งอ่าอันนี้เป็น OPPO VIVO เราก็มาเลือกติดตั้ง Driver มันก่อน ตัวนี้สำเร็จเนาะ มาตัวที่สอง ที่ตั้งลงไปเนาะตัวใดก็ได้ ตัวใดที่ว่าจะคิดว่ามันขาดก็ติดตั้งลงไปในคอมของเจ้า อันนี้ก็คลิกติดตั้งลงไปหมดเนาะคลิกแล้ว install เลือก มันมีหลายอันก็คลิกพยายามคลิกให้มันหมด แต่ปกติบ่คลิกก็ได้เนาะแต่นี้จะเล็งไป อืม อันนี้มันอาจจะคือกันกับตัวนั้นเนาะ คือกันบ่เออคือกัน อันนี้เป็นตัว OPPO VIVO ลงทั้งสองเลย มันจะ support กับของจีนเนาะ อันนี้เขาจะลงให้หมดให้ลูกค้าให้หมดเนาะ เผื่อว่าลูกค้าจะมีปัญหาในอนาคต อันนี้สำเร็จ ปิดไปเลย ปิดไปก่อนก็ได้หรือว่ามาลองก่อนก็ได้ หรือว่าปิดแล้วก็รีสตาร์ทคอมใหม่เนาะ ถ้าว่าหรือจะอยากลองก่อนก็ลองแต่ว่าเราจะรีสตาร์ทคอมใหม่เพื่อว่าให้ Driver มันทำงาน รอแป๊บหนึ่งเออเปิดคอมมาใหม่ มาเบิ่งบัดนี้เนาะเราจะมา ปลด วาย สิบห้า ตัวที่มันมีปัญหากี่นี่ เลือกเป็น วาย แปดหนึ่ง OPPO แปดหนึ่ง หรือว่า แปดสาม ก็ได้อิงตามแต่ละ แปดหนึ่งจุดสาม คลิก แปดหนึ่ง แล้วก็มาคลิก format ตัวเทิง แล้วก็มาคลิก start เนาะหรือว่าจะมาเบิ่งในรายการนี้ก็ได้เนาะที่มันบอกว่า power off phone click start แล้วก็ connect mobile to computer เนาะมันบอกว่าปิดมือถือก่อนแล้วก็คลิก start ให้โปรแกรม เลือก format อัน unlock ก่อนแล้วก็คลิก start ให้โปรแกรมหลังจากนั้นก็หลังจากจะปิดมือถือแล้วจะเอามือถือจะมาเชื่อมกับคอมเชื่อมต่อกับคอม connect to พี ซี to computer เนาะเอามาคลิกเลย อ่าบัดนี้ก็เอามือถือจะมาเชื่อมบัดนี้ลองเบิ่งมันจะได้บ่ อันนี้เราปลดให้ลูกค้าออนไลน์เนาะ เราจะให้ลูกค้าเชื่อมได้เห็นบ่มันเชื่อมได้ อ่าเห็นบ่รอ เนี่ยสำเร็จแบบนี้เนาะมันก็จะขึ้นมาในรูปนี้ถ้าว่ามันสำเร็จจะขึ้นมาว่า all is done เนาะ สำเร็จทุกอย่าง เนาะคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการ ติดตั้ง Driver มือถือเนาะจะปลดล็อกบ่ว่าเจ้าจะใช้โปรแกรมหยังก็อย่าที่เจ้าคลิกแล้วมัน บ่เชื่อมบ่ต่อปลดบ่ได้มันก็เกิดจาก Driver นั่นล่ะมือถือเจ้ามันเชื่อมกับคอมบ่ได้ฉะนั้นวิธีให้ได้มือถือกับคอมพิวเตอร์เชื่อมกันได้ก็ต้องติดตั้ง Driver ติดตั้ง Driver ต้องเบิ่งรุ่นของเจ้าว่ามันเป็น อ่ารุ่นใดเจ้าก็ติดตั้งรุ่น Driver ของค่ายนั้นๆเนาะแล้วก็ Driver ก็สำคัญก็ต้องอัปเดตล่าสุด ล่าสุดเนาะอัปเดตของแต่ละค่ายลองไปหา search หาตามเน็ตก็ได้เนาะหรือว่าดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปที่เราจะมาวางไว้ให้เนี่ยอ่ะขอขอบใจ